น่ารำคาญซะเหลือเกินหมาบ้านนี้
มึงจะไปแบกหรือเปล่าวะ
ยังยัง
ก็ขอคอนฟาร์มหน่อยแล้วกัน
เมดไม่ต้องช่วยเคลียร์มันเมดเป็นคิกซี่รอบนี้เคลียร์คลิปไว
อ่า
เออเรามักง่ายนี่เลยฮะถ้าเมดเราเคลียร์คลิปไวเราไม่ได้ต้องช่วย
สวย
เป็นโลมที่ต้องพาป่าเดิน
อ่า
ความจริงป่าต้องควรพาเดินนะเว้ย
อือหือ เฮ้ยยังไงอะ
เชียนี่บวกตั้งแต่ต้นเกมจะจดเกม
อ่ะ ตอนนี้ต้องออกขวาขวาแล้วแหละ
ลงบ้างดีกว่า
อะไรวะ
ถ้ากูไม่ลงจากตัวมึงเลยกูก็คงจะแบบไอเนี่ยอยู่สบายเกินไป
สบาย มึงจะสบายเกินไป มึงได้ตียังเพื่อน
ยังเลยเพื่อน มึงก็มาเบิร์ดตัวอะไรของมึงเนี่ย
กูต่อท่าน เอ้ยสักนิดขอสักนิดขอสักนิดเออไอ
อ่าตัดนิดสักหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่
สักนิดสักหน่อยไม่เป็นไรเพื่อน
เอาละ มึงน่าจะเอาไอ้ไอ้คิวมานะเพื่อน
โหยคุ้มเลยเพื่อนเอคิวเนี่ย เฮ้ยหลบหลบหลบเพื่อนหลบ
เออ
เฮ้ยอันตีมาแล้วอันตีมาแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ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 เอาเลยเอาเลย
พร้อมยัง
เฮ้ยไม่มากู
เฮ้ยแล้วมึงไปเอาดาคอนละเฮ้ย
เลย เอานะเอาฟอร์เรนก็ได้ปะ เอาเอาฟอร์เรนเอาสรุปจะเอาตัวอะไรก็ได้ เอาตัวของเอลสูก็ได้มา
เออเออเอามั่วมั่วมั่ว
มา มา มาโอ้ยชิบหายแล้วเพื่อน
แตก
โอ้โห ไม่นะ ไม่ เอากันมั่วเลย
เฮือจ้ากระโดดขึ้นหลักเบรกก่อนเลย
เอาเก่ง
อืม
Some a ball fight, some of them a Allah. Sight them a come from me satellites, can I send a army a man? We protect we border. Tactically place M C on every corner. Bad man a rude boy, guard the barrier. Koji, ambush them with the fire. M K place the nose. Pressure pull it hotter. If we get you the paper, so will you get toucher? Arms in the army, I'm in the army, a man. Fight them a come from me satellites, can I send a arms in the army, I'm in the army, a man. If we get you the paper, so will you get toucher? Can I send the army, I'm in the army, a man. Can I send the army, I'm in the army, a man. If we catch you the paper, so will you get toucher?
ที่เราอันติสวนเอ้ยบึกรอดมาได้ไงเนี่ยเฮียดิ
เอออ้าว โอ้โหเออ
เรียบร้อย
พูดไปทางขาดคำเพื่อนตายซะแล้ว
ไปละอยู่อยู่แครี่ โอ้ยยยย
อยู่กับฟอเรนติโนก็ได้มึงวะบับอะบับอะ
บัฟแต่อยู่แครี่ดีกว่า
แครี่ก็ได้เราอยู่มากันเลย ตอบใจชิบหาย ชิบหาย ตายชิบหายเลยเมื่อกี้ เออตอนแรกเออเข้ากลางดงไม่เป็นไรนะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ เราวิวโดนกระสุนพระราชทานนัดเดียวเลยเพื่อนเน้นเน้นเลย
ของของน้ำมาดิ
น่าจะนำ
มามังกรให้เพื่อนก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่เราวิวเงินนำมากกว่าตั้งเก้าพัน โหเชี่ย carry ยังเล่นเงินนำปลา ขนาดกูแทบไม่ได้ช่วย carry เลยเนี่ย
โอ้ยยาเคลียร์เลยเก่ง เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนเร็วหน่อย
ให้ลาวิวไปส่งก่อนเพื่อน
เพื่อน ร้านสวย เอ้ามันมันโกรธกรูมันโกรธ
ยิงมันโลกลาวิวสวย อย่าไปเกรงกลัวถ้าของเกิด
โอ้โหมันโกรธผมอ่ะ
จ่อจ่อจ่อหูลาวิวยิงแรงอะเนี่ย
อ้าว ใช่ไง เลดเกมมันเราอยู่แรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะกูยังอยู่บนหัวอยู่นะเลกเตอร์
ทำไมเนี่ย
เท่ากับตอนนี้เหมือนอยู่ carry จะฟูมากกว่า
อ่า อังกฤษ ไม่ อืมไม่กินไม่ชอบ อ่าเราจะกินนะช่าง มาแล้ว
โอ้ยเออซีซีอย่างหนัก
ไม่น่าจะกิน
ไม่นะออโน่กูโดนทูเลนฟับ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 
ตอนนี้มาช่วยกูหน่อย ต้มมาใหม่ มาม่า มาอะไร อ่า
เย็ดเพื่อนเรียก carry แป๊บนึง เอาชีวิตรอดกัน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยลาวิโอ้โหป่าทอเคบ
โอ้ย โอ้ โหแม่เลย
ชิบหายลวก
เราวิวจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ให้เรียนอะไรเรียเราวิวเราวิวแบกเรียบร้อยครับ
ใช่ลาวิวแบก
แต่เราได้ช็อตช่วยมันสึกช็อต
เอาแล้วช็อตไฮไลท์อยู่ไหนอะเพื่อน
ใครรายได้มาก่อนได้ไงเนี่ย
อืมแล้วอีกไฮไลท์หนึ่งอะหรือไม่มีไฮไลท์เดียวพอ
ต้องมีสองสามถึงสองหรือสามไฮไลท์อ่ะ น่ามีสองอยู่ตอนนี้มีสองอยู่
ใช่ เอาจริงดิ
มีอยู่ หรือจะไปซื้อให้ก็ได้
มันมีใครมันมีคนอื่นอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเพื่อนเล่นทีมกูนี่ไม่กลัวแถบเอลสูกันหน่อยเหรอวะ จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกันเนี่ย
โอเค มาขอตั้งใจเล่นละมาเอาจริงมา
Infinite Slayer โดนจัดการเป็นที่เรียบร้อย
อ้าวโซลาร์เหรอ
มันมันมันมามันมาเยอะไง
ต้องถอยเอา โอเค งั้นเดี๋ยวดันเลยนะลิกเตอร์มาหา
โหเมดเมดนี่ก็เปรียบเสมือนกันโลมอีกหนึ่งคน
ดันละ โอเค
ตายตายบึกต้องตายบึกตาย
สวย ตอนนี้ต้องให้
อยู่บนหัว carry ก็มันเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าเราวิวไว้นั่นละเราวิเกิดแล้วไม่งั้นก็นะ รู้สึกว่าปัด กูกูช่วยอะไรไม่ได้เลยอะพูดตรง
ใช่ใช่ใช่ไอคิกซี่เช็คเหมือนกูเป๊ะ กูสัมผัสได้มีคนอยู่ในพุ่มนั้น
ต้องดันคีบให้เอาตรงนี้
โอ้โห
เคลียร์ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวดันคีบให้
ลาวิวกูยิงอย่างตึง ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอเค
เอา
ลองดูเดินไปด้วยนะ ตอนนี้มึงต้องอยู่กับแครี่แล้วเพื่อน
นี่แน่
ตอนนี้ดันเลยให้อยู่ไม่ต้องห่วง อ่า อย่างนี้จบบ้านสบายแล้วนะเนี่ย อ๋ออ้าวพีกันนั่นน่ะ
ฮ่าลาวิวกูยิงฟรีวันเลยเฮีย
เออยิงฟรีสปอร์ตอย่างนี้ก็ ขอป้อมแบบสปอร์ตหน่อยละกันเอ้ยเอลสุ อ๋อเอลสุไม่เป็นไรไม่สนใจครับผมไม่สนใจ โอ้ยผ่านผ่านโอ้โห
เชือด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 โอ้โหเข้าไปเชือดจากตึกไอ้ลาวิวกู
คิดชัดหน่อย เราวิ่งไม่ไหวเราวิ่งจบได้ไหมนะจบได้โอเค
จบได้เรียบร้อยทุกอย่างมาจบเพราะ
โอเค
carry
หายเขาดีให้แกรี่แบกสวยเพื่อน
ไอ้เหี้ยดีนะที่คิดถูก
วิกตอรี่
ถ้าไปเกาะหัวลาวิวลาวิวไม่ไม่น่าจะได้ทิป
อืม สวย รู้สึก
ตอนแรกคิกซี่น่าจะตัดเธอ
มีประโยชน์
ไอ้ที่หมาบ้านมึงนี่กัดกันแล้วปะเนี่ย
เออเห่าอะไรใช่ไหมคลิปเสียหรือเปล่าเนี่ยดีกว่า ต้องมาดูอีกที
นั่นนะสิ คลิปเดียวจบ
ไปอีกตาหนึ่งว่ะ
แค่นี้